สวัสดีค่ะ อัปเดตองุ่นน้อยสวนบ้านพี่ทองนะคะ มันกำลังจะเกิดนะคะเนี่ยอันนี้แค่สวนหลังบ้านพี่ทองนะคะ ผู้บรรยายข่าวคือจุ๋มศรีพัสซับค่ะ น้ำพุโตโน่ทำค่ะ โตโน่นี่คือคุณสามีของพี่โน่เอ้ยพี่ทองนะคะ อันนี้คือนี่ต้นอะไรพี่ทอง อ้าว ยังคิดอยู่นะคะผ่านค่ะเอามาทางนี้ต่อ สวยพี่ทองปลูกเองนะคะเนี่ย อยู่หลังบ้านพี่ทองนะ ต้นเงินต้นทอง เยอะเลยค่ะ เยอะแยะเลยเนี่ยสารพัด มีพระพุทธรูปด้วยนะ เอามาดูต้นใหญ่มาดูต้นใหญ่เนี่ย ต้นใหญ่2-3ต้นแล้วมันก็ออก มีคนถามนะว่าเท่าไหร่ จะขายหรือเปล่าคะมีคนสนใจ
ปลูกไว้ดูเล่นค่ะ
ตอบแล้วนะคะปลูกไว้ดูเล่นแต่ก็ แบ่งให้ขายได้นะคะ นิดหน่อยถ้าสนใจ <laughs> มีสลัดด้วยค่ะ เนี่ยยกต้นเล็กก็ได้นะคะ ต้นเล็กถ้าอยากได้ สวยไหมคะ บอกใครเพื่อนเอาไปขายค่าบูดอยู่เนี่ย มีเวลาพี่ทองแต่นางบอก ปลูกไว้เพื่อดูเล่นค่ะ ธรรมชาติความสวยความงามบ้านพี่ทองค่ะ ปลูกอะไรก็สวยคนมือเย็นเนาะเนี่ยสวยมากค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตทีหลังค่ะ มีอีกเยอะค่ะ กด